พริกเน่าหมดแล้ว พริกเน่าแบบนี้ส่วนมากจะมีหนอนและแมลงอยู่ด้านใน เห็นไหมครับ นี่ก็มีเน่าหมดแล้ว นี่ครับไม่ได้ผลแน่นอนแบบนี้ เห็นไหมครับ ต้นพริกต้นนี้ก็พริกเน่า แบบนี้เสียหายหมดครับ และต่อไปจะติดไปสู่ต้นอื่น กุ้งแห้งก็มี แห้งหมดเลย ไม่ได้ผลแน่นอนครับ เมื่อเกิดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง เราควรใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำ เพื่อไล่แมลงวันทอง แมลงทุกชนิดที่เข้ารบกวน และทำให้ต้นพริกหรือว่าต้นมะเขือนะครับ เป็นโรคพริกเน่า และถ้าต้นมะเขือเป็นมะเขือก็จะเน่านะครับ
พริกเป็นกุ้งแห้งรวมทั้งปราบเชื้อราที่ต้นพืชไล่แมลงวันทองแมลงทุกชนิดที่เข้าทำลายต้นพริกและต้นมะเขือภายในบ้านของเรานะครับลองใช้ดูได้ได้ผลดีแน่นอนถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านและ FT ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางเกษตรดีๆ ช่วยลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนเราในเรื่องการซื้อน้ำยามากำจัดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งกันนะครับ น้ำยาตัวนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับ เราทำได้เองและส่วนมากของที่เราจะนำมาใช้เราก็มีในบ้านแล้วครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำน้ำยาในการกำจัดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งกันได้แล้วครับ ที่หนึ่งที่เราจะใช้เป็นส่วนผสมนะครับ คือยาพาราทุกชนิด หรือยาแก้ปวดทุกชนิด ใช้ได้หมดเลยครับ ส่วนตัวที่สองเราจะมาใช้กาแฟดำเพียง1ช้อน และก่อนอื่นเรามารู้สรรพคุณของยาพาราที่ใช้กำจัดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง ในยาพาราจะมีสารซาลิไซลิก ช่วยในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืช ช่วยบำรุงต้นพืชก็ได้นะครับ ส่วนกาแฟดำจะช่วยกำจัดไล่มดแมลงที่ต้นพืช อย่างเช่นแมลงวันทองที่ชอบทำให้ต้นพริกเรานะครับ เป็นโรคพริกเน่า และกาแฟแบบนี้ยังปราบโรคเชื้อราดีมากเลยครับ โดยการใช้ยาพาราประมาณ 2 เม็ด เราจะตำยาพาราให้ละเอียดเลยครับ แล้วเราตักยาพาราใส่แก้วรอไว้ก่อนครับ แล้วเราใช้กาแฟดำเป็นส่วนผสมเพิ่มประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปรวมกับยาพาราเลยครับ ใช้น้ำร้อนเป็นตัวทำการละลายกาแฟดำครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเรานำกาแฟและยาพาราที่เราผสมรวมกัน เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าอีกประมาณ 1 ลิตรถึง 2 ลิตรก็ได้ครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที นำมากรองใส่ถังฉีดพ่นเลยครับ เมื่อเกิดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง เราควรใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำ สังเกตกันง่ายๆเลยครับ ถ้าโรคพริกเน่าจะเกิดกับต้นพริก ลองมาดูต้นพริกต้นนี้เห็นไหมครับ เริ่มจะเป็นโรคพริกเน่าแล้วครับ ด้านในจะมีน้ำอยู่ด้านใน นี่ครับช่ำๆเห็นไหมครับ แบบนี้เริ่มเน่าและต่อไปจะเป็นทั้งต้น เราจึงใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำทุกๆ 7 วันเลยครับ ในระหว่างที่แมลงเข้าทำลายต้นพริกทำให้เป็นโรคพริกเน่า และปราบโรคเชื้อราก็ได้ครับ วิธีการใช้น้ำยาปราบโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง และกำจัดโรคเชื้อราไล่มดแมลงที่ต้นพืชนะครับ โดยเฉพาะต้นพริกและต้นมะเขือ ที่แมลงส่วนมากจะเข้าทำลายผลของต้นมะเขือและต้นพริกนะครับ ในการใช้เราควรใช้น้ำยาสูตรนี้ทุกๆ 7 วัน ฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำในระหว่างที่แมลงออกหากินนะครับ ช่วยไล่ป้องกันแมลงได้ดีมากเลยครับ และยังปราบโรคเชื้อราสาเหตุของพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งเช่นเดียวกันครับ ต้นนี้ก็เริ่มจะเน่าแล้วครับ เราควรเด็ดทิ้งนะครับ และนำไปทำลาย และใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์กันนะครับ ลองใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์จากน้ำยากำจัดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง รวมทั้งปราบเชื้อราที่ต้นพืช ไล่แมลงวันทอง แมลงทุกชนิดที่เข้าทำลายต้นพริก และต้นมะเขือภายในบ้านของเรานะครับ ลองใช้ดูได้ได้ผลดีแน่นอน ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ